โตมากับบ้านผีปอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการโตมากับในช่องสถานีแบบวุดวุดครับ รายการโตมากับเป็นการนำเสนอในเรื่องราวของความบันเทิงในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ผ่านมา และในคลิปนี้ครับ เราก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในเรื่องของโตมากับบ้านผีปอบ บ้านผีปอบนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำอยู่ในเป็นตำนานอ่ะถ้าจะคิดถึงหนังผีสักเรื่องหนึ่งเนี่ยบ้านผีปอบเนี่ยต้องมาแล้วเราโตมากับหนังผีเรื่องนี้นะและด้วยความเชื่อที่ว่าหนังผีเรื่องบ้านผีปอบเนี่ยจุดเด่นของมันคือจุดเด่นของเรื่องคือวิ่งวิ่งเดียวครับวิ่งวิ่งวิ่งหนีผี แล้วก็มีสามมุกคลาสสิกอ่ะมุกสะกิดหลังมุกที่สองคือแบบมาจากไหนก็ไม่รู้แต่เวลาหันหน้าเจอกันต้องตกใจนะหันหลัง แล้วกลับมาเจอแล้วตกใจแล้วก็มุกที่3คือวิ่งลงโอ่งนะครับการดำเนินเรื่องการเล่าเรื่องของบ้านผีปอบที่เรารู้จักกันครับผมถือว่าเป็น signature ของบ้านผีปอบเลยนะครับ วันนี้เราจะมาย้อนเวลากลับไปดูเรื่องราวของภาพยนตร์ไทยยอดฮิตที่สร้างมาแล้วต่อหลายภาค จุดเด่นของภาคคือการวิ่ง วิ่งวิ่งหนี ผมกำลังจะเล่าเรื่องภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ บ้านผีปอบครับเป็นภาพยนตร์ไทยประเภทหนังผีผสมผสานความตลกขบขันที่มีการสร้างถึง 14 ภาคตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 ถึง 2554 ถือเป็นภาพยนตร์ไทยที่มีภาคต่อมากที่สุด เป็นหนังที่นำเอาตัวละครผีปอบมาจากนวนิยายชุดภูตผีปีศาจไทยเรื่องผีปอบในเล่มปีศาจของไทยของนักเขียนและจิตรกรชั้นครูผู้ล่วงลับคือครูเหมเวชกรมาเป็นต้นแบบส่วนเรื่องทองคำซึ่งเป็นเรื่องของปอบยายทองคำมาจากเรื่องหนึ่งในตัวละครหลักของ นวนิยายชุดนี้ครับ ความสำเร็จในภาคแรกทำให้มีการสร้างภาคต่อและกลายเป็นภาพยนตร์สยองขวัญผสมเบาสมองโดยเน้นความตลกเบาสมองเสียมากกว่าแต่ก็ทำให้ปอบหยิบและเป็นที่รู้จักอย่างดีภาพยนตร์จะมีวิธีการวิ่งหนีผีแปลกๆแบบหนีลงตุ่มวิ่งหนีขึ้นต้นไม้เหาะข้ามคลองหรือแม้กระทั่งแกล้งผีปอบต่างๆนานาเช่นทาสีทำตัวเป็นประตูลวงเป็นต้นหรือตัวผีปอบเองก็มีวิธีไล่จับคนแปลกๆเช่นขี่บั้งไฟขี่มอเตอร์ไซค์ใช้พัดสันกำแพงเป็นต้นโดยมีคุณณัฐินี สิทธิสมานที่ได้รับฉายาว่าเจ้าแม่ผีปอบกลายเป็นสัญลักษณ์ซีรีส์ภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ ในภาคแรกผู้รับบทผีปอบคือในภาคแรกผู้รับบทผีปอบไม่ใช่คุณณัฐินีแต่เป็นคุณสุชาดา EM และตัวละครปอบหยิบเริ่มมีตั้งแต่ภาคที่ 2 รับบทโดยคุณณัฐินี สิทธิสมานบ้านผีปอบภาคที่ 5 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพันผีปอบ34เนื่องจากภาคนี้คุณณัฐินี สิทธิสมานไม่ได้เล่นและบ้านผีปอบข้ามภาค 12 ไปเนื่องจากถือเคล็ดว่าไม่เป็นหนังโหลกลายเป็นภาคที่ 13 ภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ 2 ปีพ.ศ. 2533 ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติประจำปี 2558 ทั้งหมดนี้ครับเป็นเรื่องราวของบ้านผีปอบเป็นภาพยนตร์ที่ผมเชื่อว่าจะไม่มีใครไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้เราโตมากับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับบ้านผีปอบครับ ทั้งหมดนี้ครับเป็นเรื่องราวของรายการโตมากับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในช่องเราครับสามารถติดตามรับชมคลิปรายการจากในเพจ Facebook กดถูกใจกดเห็นก่อนส่งดาวเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับคลิปนี้ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปรายการมาโดยตลอดครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ บ้านผีปอบ และวันนี้ครับเราก็จะมาต้องมาอยู่อันดับท็อปและวันนี้เราจะมาพูดคุยย้อนเวลาและเป็นหนังที่เอาตัวละครผีปอบนิยายชุดภูตผีปีศาจไทยเรื่องผีปอบในเล่มนั้นโด่งดังและเป็นหรือตัวผีปอบเองก็วิ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของบ้านผีปอบคลิปนี้ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่รับชมครับ <coughs>